กับพี่แมวนะคะที่ Deepal Galax สาขาวงแหวนกาญจนานะคะ วันนี้นะคะพี่แมวก็มีนัดหมายกับน้องฝ้ายเพื่อจะเป็นการส่งรถคันนี้เลยค่ะ L O เจ็ด นะคะ คันนี้จะเป็นสีเทาดำภายในก็จะเป็นสีดำพอดีลูกค้าน้องฝ้ายอยู่ข้างในรถเนาะตอนนี้พี่แมวก็จะมาอธิบายคร่าวๆนะคะว่าเราทำอะไรไปบ้างติดตั้งอะไรไปบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยพี่แมวจะเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงคันนี้พี่แมวเจอลูกค้าในงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะคะ จบแล้วจองทำสัญญาภายในวัน ผลไฟแนนซ์ก็อนุมัติภายในวันเลย เรามีนัดหมายส่งมอบเมื่อวานคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าเกิดปัญหาฉุกเฉินนิดหน่อยรถก็เลยมาส่ง เมื่อวานพอเมื่อวานมาถึงก็ขั้นตอนเราก็คือขัดเคลือบสีให้ แล้วก็ เคลือบแก้วให้ลูกค้า แล้วเมื่อเช้านี้เราก็เพิ่งติดตั้งฟิล์มนะคะ ฟิล์มที่เราติดตั้งฟิล์มรุ่นนี้ก็จะเป็น V-Kool รุ่น Special Package นะคะ รอบคันเนี่ยจะเป็น หกสิบ บานหน้าจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีตรงไหน ถ้าเผื่อเรามองจากข้างนอกเข้าไปจะไม่เห็นคนด้านในเนาะแต่ถ้าเผื่อเราขับนะคะ ก็จะมองออกมาทัศนวิสัยนี่ดีมากแล้วก็ใสมากนะคะ แคมเปญดีๆ ในงาน Motor Expo ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็สนใจก็ทักหาพี่แมวได้ เรามีรถพร้อมส่งทุกสีทุกรุ่น น้องใหม่เราก็มีตัว อี ศูนย์ เจ็ด เราก็มาแล้วนะคะ รถ อี ศูนย์ เจ็ด ก็เราจะรับส่งมอบได้เดือนหน้านะคะ ส่วน L O เจ็ด แบบนี้เรามีรถพร้อมส่งเลย แคมเปญในช่วงงาน Motor Expo ก็ยังมีอยู่นะคะอ่ะมาด้านนี้ต่อค่ะ คันนี้นะคะพี่แมวขัดเคลือบเรียบร้อย ติดฟิล์มเรียบร้อยทำความสะอาดเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้พี่แมวจะพาไปดูด้านในไม่ได้ เพราะว่าน้องฝ้ายกับคุณนพดลนั่งอยู่ในรถพร้อมกับบัสนะคะ ก็ขั้นตอนตอนนี้ก็คืออธิบายส่งมอบรถอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะที่พี่แมวพาชมนะคะ หลังจากที่พี่แมวไม่ได้ทำคลิปมานานมาก เพราะว่าไม่สบายด้วยแล้วก็ติดงาน Motor Expo นะคะ เดี๋ยววันหลังพี่แมวจะทำคลิปนะคะ มาให้ลูกค้าชมอยู่เรื่อยๆเนาะวันนี้พี่แมวฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สนใจโทรหาพี่แมวได้เลย ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า ห้า สาม หก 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 ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ